บทที่ สิบสาม จิตใต้สำนึกและความมหัศจรรย์ของการนอน คุณใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมงจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละวัน หรือประมาณ หนึ่งในสามของชีวิตไปกับการนอน มันเป็นกฎของการใช้ชีวิตที่ปฏิเสธไม่ได้ จากบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาหลายครั้งของมนุษย์ ได้รับคำตอบสำคัญของหลายๆปัญหา ตอนที่คุณนอนหลับสนิทอยู่บนเตียง หลายคนบอกว่าที่ต้องนอนเพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อน และกระบวนการซ่อมแซมเกิดขึ้นในขณะที่คุณนอน ผมอยากจะบอกว่าไม่มีอะไรได้พักผ่อนตอนที่คุณนอนหลับ หัวใจ ปอด และอวัยวะสำคัญ ล้วนทำงานตลอดเวลาในขณะที่คุณนอนหลับ ถ้าคุณกินอาหารก่อนนอน อาหารจะถูกย่อยและดูดซึมตอนที่คุณนอนหลับ นอกจากนั้นผิวหนังจะขับเหงื่อออกมา และเส้นผมและเล็บของคุณจะยาวขึ้น จิตใต้สำนึกของคุณไม่เคยพักผ่อนหรือนอนหลับ มันทำงานตลอดเวลา คอยควบคุมการทำงานต่างๆในร่างกาย สาเหตุที่กระบวนการรักษาเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น ในเวลาที่คุณนอนหลับ เพราะไม่มีการรบกวนจากจิตสำนึกของคุณ เช่นเดียวกับที่คุณได้รับคำตอบดีๆในขณะที่คุณนอนหลับ เพราะไม่มีการรบกวนจากจิตสำนึก ทำไมเราต้องนอน ดอกเตอร์จอห์น นักวิจัยด้านการนอนหลับชื่อดัง สาธิตให้เห็นว่า ในขณะที่คุณกำลังนอนหลับ ประสาทสัมผัสทั้งหมด รวมไปถึงเส้นประสาทในสมองล้วนทำงานตลอดเวลา เขาบอกว่าเหตุผลหลักที่เรานอนหลับก็เพราะ การนอนเป็นช่วงเวลาที่ส่วนที่ละเอียดของจิตวิญญาณ ได้มีโอกาสไปมีส่วนร่วมในความรู้ และปัญญาอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และเขายังบอกอีกว่า ผลลัพธ์จากการวิจัยของผมไม่เพียงแต่สนับสนุนให้ผมเชื่อมากขึ้นว่า จุดประสงค์ที่สำคัญที่สุดของการนอนหลับ ไม่ใช่เพื่อพักผ่อน แต่ยังช่วยให้ผมชัดเจนยิ่งขึ้น กับความเชื่อที่ว่าไม่มีช่วงใดในชีวิตของมนุษย์ที่คู่ควร ที่จะได้รับการพิจารณาว่าขาดไม่ได้ ต่อการพัฒนาด้านจิตวิญญาณ มากไปกว่าตอนที่เขาออกจากโลกที่เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ใบนี้ในการหลับของเขา การอธิษฐานจิตคือการนอนหลับรูปแบบหนึ่ง บ่อยครั้งที่จิตสำนึกของคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจวัตรประจำวันที่มีแต่ความขัดแย้ง เดือดร้อน และตึงเครียด มันเลยจำเป็นที่ต้องหาทางถอนตัวออกจากโลกภายนอก ที่เต็มไปด้วยสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อหาโอกาสสื่อสารเงียบๆกับภูมิปัญญาภายในของจิตใต้สำนึก ด้วยการอธิษฐานขอคำแนะนำ พละกำลัง และสติปัญญาที่มากขึ้นในทุกช่วงของชีวิต คุณจะสามารถเอาชนะความยากลำบากทั้งหมด และรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกๆวันได้ การถอนตัวออกจากโลกภายนอกที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์และสถานการณ์ต่างๆ ก็เป็นการนอนหลับอีกรูปแบบหนึ่ง ดังคำกล่าวที่ว่า คุณนอนหลับไปในโลกของสัมผัสต่างๆ และตื่นขึ้นมาในโลกของปัญญาและพลังของจิตใต้สำนึก